อย่าเอาอดีตมากรีดปัจจุบัน ธรรมบรรยายในช่วงปัญญารับอรุณของเช้าวันนี้ พระอาจารย์ใหญ่ ว.วชิรเมธีได้เล่าเรื่องนิทานเซนหนึ่งเรื่องค่ะ ด้วยเวลาที่อันจำกัดที่พระอาจารย์มีศาสนกิจนะคะ ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในป่า แล้วก็ไปเจอกันกับเสือตัวหนึ่ง เสือก็วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ ชายคนนั้นก็ตกใจกลัวหนีเอาชีวิตรอดจนกระทั่งไปชนกับหน้าผา ไม่มีทางหนีแล้ว ก็โรยตัวเองลงไปจากหน้าผาด้วยเถาวัลย์ โรยตัวเองห้อยตองแตงตองแตงเสือที่วิ่งไล่ก็ยังอยู่บนหน้าผา หึมหำหึมหำคำรามที่จะตะครุบอยู่ ในขณะที่โรยตัวก็ไม่รู้จะไปทางไหน มองลงไปที่ข้างใต้ ก็ยังอีกลึกเหลือเกิน แล้วก็พบว่ามีเสืออีกหนึ่งตัว ดุร้ายเหมือนกัน หึมหำหึมหำอยู่ที่ที่ข้างใต้ของหุบเขานั้น ชายคนนั้นจะขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ เสือตัวข้างบนก็รออยู่ จะลงไปข้างล่างก็ไม่ได้ เสือร้าย สัตว์ร้ายข้างล่างก็รออยู่ ในขณะที่ห้อยตองแตงตองแตงมองซ้ายมองขวานั้น เถาวัลย์ที่ตัวเองห้อยอยู่นั้น เป็นเถาองุ่น ก็พบกับพวงองุ่นงาม หนึ่งพวงห้อยอยู่ตรงหน้า จึงเด็ดริดองุ่นที่สุกแล้วนั้น เอาใส่ปาก เคี้ยวก๊อบก๊อบก๊อบแล้วก็พบว่า อืม อร่อยหวานดีจัง นิทานเซนก็จบลงแค่นี้ค่ะ พระอาจารย์ชวนให้เรานั่งสมาธิภาวนาสักครู่ เพื่อใคร่ครวญทบทวนในนิทานเซนเรื่องนี้ วันนี้พระอาจารย์เฉลยนะคะ เฉลยเป็นข้อธรรมที่ว่า เสือตัวที่วิ่งไล่ก็เปรียบดังอดีตที่ผ่านมาแล้ว ถ้าหากว่าเรายังคงผูกพันอยู่กับอดีต เราก็จะถูกเสือนั้นทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา เสือตัวที่อยู่ข้างล่างที่รอเราห้อยอยู่นั้นก็คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง หากเรามัวแต่หวนคำนึงวิตกกังวลอยู่กับอนาคต เราก็จะไม่มีความสุข แล้วพวงองุ่นรสหวานที่อยู่ตรงหน้าของเถาวัลย์นั้นก็คือปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันที่สำคัญที่สุด พระอาจารย์นำคำของหลวงปู่ติชนัทฮันที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ของพระอาจารย์ว่า Present is the wonderful moment ปัจจุบันสำคัญที่สุด เรามาใคร่ครวญในข้อนี้ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องหนีเสือในอดีต ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวเสือในอนาคต อยู่กับปัจจุบัน ปริดองุ่นเข้าปาก ดื่มด่ำกับทุกคำที่พูด ทุกกิจที่ทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว และทุกจิตใจของเราที่มันเป็นไปนะคะ กายเวทนาจิตธรรม วันนี้วันพระ ธรรมะสวัสดีค่ะ